สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเก้าอี้นวด Rester รุ่นใหม่ล่าสุด วันนี้กับ Rester Paradise ไปดูกันเลยค่ะ Rester Paradise เก้าอี้นวดที่มาพร้อมลูกกลิ้งนวดแบบ 4D สามารถนวดได้ทั่วร่างกาย ตั้งแต่บริเวณคอจนถึงก้นกบ และนวัตกรรมใหม่ มือนวดเสมือนจริงที่สามารถนวดคอและไหล่ได้ค่ะสำหรับ Rester Paradise มาพร้อมถุงลมนวดทั่วบริเวณร่างกายทั้งหมด 46 ชิ้น ประกอบด้วยบริเวณไหล่ บริเวณแขน บริเวณน่อง และบริเวณเท้านะคะ พร้อมโปรแกรมการนวดความร้อนบริเวณหลังและฝ่าเท้า โดยการสั่งการจะสามารถทำได้ 3 วิธี 1. สั่งการด้วยปุ่ม control ด้านข้าง 2. สั่งการด้วยหน้าจอสัมผัสทางด้านข้างเก้าอี้นะคะ 3. สั่งการด้วยเสียงค่ะ Rester Paradise จะมีโปรแกรมการนวดอัตโนมัติมาให้ 24 รูปแบบค่ะ 1. General โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง การนวดแบบกดจุดบริเวณคอและไหล่ค่ะ 2. Signature โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบลูกกลิ้งนวดบริเวณคอ ไหล่ และเอว 3. Cuddle เป็นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบเคาะเบาๆ ที่เน้นการนวดทั่วร่างกาย 4. Stretch โปรแกรมที่เน้นการนวดบริเวณไหล่ เอว และยืดทั่วร่างกาย 5. Joint Focus โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบลูกกลิ้งนวดทั่วร่างกายค่ะ 6. Full Body โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบเคาะนวดทั่วร่างกายค่ะ 7. Core โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบเคาะนวดบริเวณคอ ไหล่ และเอว 8. Pro โปรแกรมที่เน้นการนวดบริเวณเอว น่อง และเท้าค่ะ 9. Lady โปรแกรมที่เน้นการนวดบริเวณหลัง เอว และก้นค่ะ 10. Mobile Mode โปรแกรมที่เน้นนวดบริเวณคอ ไหล่ เอว และก้นค่ะ 11. Relax โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบกดจุดทั่วร่างกายค่ะ 12. Hip and Leg โปรแกรมที่เน้นการนวดบริเวณเอว ก้น น่อง และเท้า 13. Middle โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบเคาะนวดทั่วร่างกายค่ะ 14. Refresh โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดด้วยลูกกลิ้งนวดทั่วร่างกายค่ะ 15. Morning โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบเคาะนวด บริเวณคอ ไหล่ หลัง และเอวค่ะ 16. Night โปรแกรมที่เน้นการนวดบริเวณไหล่และหลัง 17. Slide โปรแกรมที่เน้นการนวดบริเวณไหล่ หลัง และเอว 18. Focus โปรแกรมที่เน้นการนวดคลึง เคาะนวด และกดจุดบริเวณหลังและเอวค่ะ 19 Left Shoulder Concentrate โปรแกรมที่เน้นการนวดบริเวณไหล่ซ้ายหลังและเอว 20 Right Shoulder Concentrate โปรแกรมที่เน้นการนวดบริเวณไหล่ขวาหลังและเอวค่ะ 21 Comfort โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบเคาะนวด บริเวณหลัง เอว และก้นค่ะ 22 Recovery โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และนวดด้วยลูกกลิ้งนวด บริเวณหลัง เอว และก้นค่ะ 23 Deep Tissue โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบกดจุด การนวดแบบคลึง บริเวณหลัง 24 Deep Tissue 2 โปรแกรมที่เน้นการนวดแบบคลึง และการนวดแบบเคาะนวดบริเวณเอว และโปรแกรมที่พลาดไม่ได้ของเจ้า Rester Paradise ตัวนี้ นั่นก็คือโปรแกรม Health Pro ค่ะ การใช้งานนะคะ ถือปุ่มสแกน โดยให้นิ้วหัวแม่มือสัมผัสกับเซ็นเซอร์สีแดงอย่างสมบูรณ์ และกดนิ้วไปที่เซ็นเซอร์เพื่อเริ่มการประเมินค่ะ หลังจากการประเมินเครื่องจะประมวลข้อมูลสุขภาพของผู้ใช้ แสดงขึ้นที่หน้าจอ และจัดหาโปรแกรมการนวดที่เหมาะสมให้กับคุณผู้ใช้ค่ะ มาดูที่ดีไซน์กันบ้างนะคะ Rester Paradise สีสันออกแบบมาให้ลงตัวกับการตกแต่งทุกบ้านค่ะ แต่ดีไซน์ที่ถูกออกแบบมาแปลกใหม่มากนะคะ โดยด้านบนของบอดี้จะมีฝาครอบที่สามารถเลื่อนขึ้นลงได้ เพื่อปิดรับแสงในขณะที่นอนนวดได้ค่ะ และบริเวณส่วนหัวดีไซน์ที่ออกแบบมาให้เสมือนมือคนทั้งสองข้าง ที่จะมาช่วยในการนวดบริเวณคอ บ่า ไหล่ แบบฟินสุดๆเลยค่ะ และไม่ต้องกลัวแบตหมด Rester Paradise จะมีช่องเสียบ USB มาให้บริเวณด้านข้างด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการใช้งานของเจ้า Rester Paradise ตัวนี้สำหรับท่านไหนที่มีคำถามหรือข้อข้องใจ ข้อสงสัยต่างๆ สามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์โทร 02-255-3000 สำหรับวันนี้จอยขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ